ว สายลมสา สายังน้อสายลมคืนนี้กระแสลมพัดมาที่บ่มีคนเคยไว้ว่าจำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลา อยู่ลมนานนะนะ เออว่าสัญญาใจ อืมจำได้เออมาใจมาใจได้ไปต่อ อยากฟังเพลงอะไรครับเดี๋ยวล่ำสู่ฟังเลย ยิ้มหวานหวานเจอกันหนองคายโอ้หนองคายวันที่ ยี่สิบเก้า ใช่แล้ว ท่าคอน เดี๋ยวพูดลงคนว่า มาชัยภูมิยัง ยังครับวันนี้มีงานอยู่โคราชครับพรุ่งนี้ชัยภูมิอยู่อำเภอเทพสถิตหรือเปล่าเนี่ย จำไม่ได้นะครับ เจอกันเลยชัยภูมิพรุ่งนี้ ชัยภูมิพรุ่งนี้นะจ๊ะ อืมอืมอืม อืม อืม มันเท่ากันแล้วเหรอเนาะเท่ากันยังครับทุกคน เอาเบิ้งน้ำกล่องซอยเนี่ยเอา ซ้ำกันยังนี่ มีส่วนร่วมกับ อ่า เคยยังกับโป๊กกี้ยังก็ ยังก็โป๊กกี้โบกี้ยังก็ เคลื่อนว่ายังก็ เฮ้ย ที่รักจ๋า เคลื่อนว่าอะไรจ๋า อ่า อีหยังอ่ะ โอ้โหขอบคุณดอกกุหลาบที่ส่งมารัวๆนะครับผม นี่ชายแท้เล็บเจลนะครับแต่งหน้าเองด้วยนะครับก็เริ่มงงแล้วนะครับว่าผมใช่หรือเปล่าเนี่ย แต่ในอนาคตก็อยากมีเมียนะครับอยากมีเมียอยากมีเมียนะครับผม ตอนนี้ก็ศึกษาดูใจกันอยู่สิบแปดคนด้วยกัน นะครับ สิบแปดคน สิบแปดคนนี่คือสิบเจ็ดคนคือในความฝันนะครับ คนที่จริงๆมีแค่ คนเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า อันนี้หักยังมาตั้งแต่ซ่อมอยู่โอ้ my god เสียไปเลย โอ้ no ไม่ได้หักตั้งแต่วันนั้น อ่ะ นี่เป็นแปรงรุ่นใหม่นะครับผมมันจะเป็นแปรงสามชิ้นนะครับนะ เราไม่ได้ beauty broker broker beauty broker นี่ เนี่ยครับมันจะเป็นสามชิ้นแยกนะครับผู้หญิงจะรู้กันดีว่าว่านี่คือเป็นนวัตกรรมใหม่ของแปรง ของแปรง ของแปรงแต่งหน้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็ น้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูก็ ก็ทำความเข้าใจไว้นะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เสียนะฮะไม่ได้เสียแต่อย่างใดมันเป็นสามชิ้นนะครับสามชิ้นสามชิ้น นี่เบื้องเดียว เอ้ยธรรมดาที่ไหนนะ เคลียร์เคลียร์บ่อันนี้เขาเอิญเนี่ยก็อันนี้เขาเอิญเนี่ยเอียทั่วทั่ว ยังทั่ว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 สักอย่างหนึ่งอ่ะปุ๊บเขาจะสะบัด อืม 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 อืมนี่ อืมอืมนี่มาธรรมดาที่ไหน ปัดปัดปัด อืม วู้คนดูหนึ่งพันคนแล้ว นะครับ ยังเราทั่วๆนั่นแหละ มันเสียงพี่เก่งบอกว่ายัง เสียงพี่เก่งกับพี่เกมมาตามผมแน่ๆเลย ผมรีบแต่งก่อน กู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  วันนี้งานอยู่ที่ศาลากลาง ศาลากลาง นี่วิธีเก็บของเรา อย่าบอกว่าอย่าให้ทำอีกรอบนะ กลัวทำไม่ได้ อย่าลืมทาลิปนะฮะการแต่งหน้าที่ดีที่สุดนะเสียเป็นเก่งอู้ขอตุ๊กตาหมี ได้เลยใคร ใครไปหาหน้าเวทีเดี๋ยวมีตุ๊กตาหมีแจกให้ เนื้อปากวาวชามกู ร็อก จงติดตามที่ผมเป็นผม อย่าให้ผมไปเป็นใครเพราะผมคือเน็คนฤพลผู้ที่ มีความเป็นตัวเองมากที่สุด นี่เด้ผมให้ดูชุดผมวันนี้ เอาเท่ด้วย สวัสดีครับโอ้ใส่ชีวิตยากอยู่ด้วยนี่ทั้งเวที ตุบตุบตุบ ทุกคนดูนาฬิกาให้หน่อยสิครับ ดูนาฬิกาให้หน่อยว่ากี่โมงแล้วครับ ขอเวลาทำผมแป๊บเดียวนะฮะ โอ้ สี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ วันนั้นผมผมไปดูคอนเสิร์ตพี่แจ็คสันหวังนะครับและนี่คือ ทรงผมของพี่แจ็คสันหวัง นะครับการเซ็ตผมของพี่แจ็คสันหวังวันนั้นได้มีโอกาสได้ไปนั่งกินข้าวกับพี่แจ็คสันหวังนะฮะแล้วก็ได้ถามแกว่าเอ้ยพี่ผมพี่นี่ใครเซ็ตให้เขาบอกว่าเขาเซ็ตเองนะครับผมก็เลยบอกเอ้ยพี่แจ็คงั้นพี่แจ็คสอนผมเซ็ตผมหน่อยได้ไหม อ่าพี่แจ็คแจ็คพี่แจ็คสันหวังพี่แจ็คก็เลย สอนผมแต่งนะครับ เออสอนผมสอนผมเซ็ตผมนะครับ เราก็จะเขย่านะครับเพื่อให้ volume ของผมมันมันดูเป็นธรรมชาตินะครับเราจะไม่ใช้มือแตะนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้มือแตะเนี่ย นะครับถ้าเราใช้มือแตะมันจะมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับเราต้องเขย่ามันลงมาก่อนครับ volume ของผมมันก็จะแบบทิ้งตัวลงมาเองนะครับหลังจากนั้นถ้าเราต้องการให้เขาอยู่ในรูปแบบไหนเราค่อยจัดปึ๊บ อยากให้ตรงนี้เว้าใช่ไหมเราก็โอ๊ยโอ๊ย สีขมือจากของหาง ฟึบฟึบฟึบอย่างผมอ่ะผมชอบอย่างนี้ ผมชอบแบบให้มันแบบโค้งโค้ง โค้งโค้งงองอมีความแบบ มีความโค้งโค้งงองอครับ ผมผมชอบแบบนี้ แป๊บนึงนะทุกคน มันต้องใช้สมาธิ อุ้ยบอกงามเลยนะมึง โอ้ยพี่แจ็คกูจากสอนอย่างเดียวอะ งามอยู่ฮะอะไร ประมาณนี้แหละ เออ แม่มนี่เขาตาเจ้าของ โอ้ยติดเล็บมากเลย โอ้ยจะแม่นเล็บจะแม่นเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตในการแต่งหน้าแท้เนาะบัดนี้เนาะ อืม อู้ทำไมไม่เหมือนตอนพี่แจ็คสอนเลยวะ แต่ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงใกล้เคียง ถือว่าได้อยู่ อยู่ในเลเวลที่ ทนได้ ป้วน อืม สีผมก็เฮ็ดเล็บก็เฮ็ดเสื้อผ้าก็ เสื้อผ้าก็แบบนี้เสื้อผ้าก็เฮ็ดมาคือกัน ล็อก ล็อกไว้ ฮึม โอ้ย โอ้ยผมติง เบิด ออกแต่ล่มแล้วบัดเนี่ย <laughs> โอเค หมด โอเคครับโอ้โห แม่งเอ้ย ส่วนของวันนี้ ในส่วนของวันนี้ไง สิบนิ้วนี้หนอต้องขอกราบกราน กับแฟนเพลงทุกท่าน ลูกหลานขอฝากชื่อเสียง รักเพียงสักนิด น้อยๆขอให้นานๆนฤพลมาแล้วครับท่านขอฝากผลงานดันหน้า เวทีนฤพลมาแล้วครับท่าน ขอฝากผลงาน ด้านหน้าเวที ขอตุ๊กตาหนึ่งตัวข้างหลังมีตุ๊กตาข้างหลังไม่มีแต่ว่าผมก็จะปักใส่อยู่ ข้างหลังไม่มีนะครับทุกคน แต่ข้างหน้าก็ ข้างหน้าก็อยู่ไม่เยอะนะ ผมว่าข้างหน้าก็ดูเฉยๆนะ ข้างหน้าก็ดูโอเคก็ดู สบายๆดี สวนสุดปะ ลองขึ้นบางว่าใส่สุดแบบนี้ละขึ้นไปลองหมอลำไหมตึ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 ม ทุกคนผมจะอ้วนแล้วนะผมจะอ้วนแล้วนะ ตอบมานะ ไปนะครับทุกคนผมไปงานแล้วนะ นี่ยังไง กางเกงยีนก็ made in จีนแดงเสื้อตัวแพง made in กัมพูชานี่เพลงแรก บ๊ายบาย เพราะผมต้องไปงานแล้วไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ นฤพลจะไปลำแล้วนะครับทุกคนนฤพลจะไปลำที่ ศาลากลาง <laughs> ศาลากลางจังหวัด โคราช บ๊ายบาย